แม่บ่อยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าเยอะเจ้าพากันไปขายเอาปืนเนี่ยบ่ช่วงนี้
และ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะวันนี้แม่หมูก็ขอยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะเข้าสู่ช่องแม่หมูพา
อันที่มันสิว่า อยากให้สิรอขยำนะ
คือท่านเสียงเพิ่น
โชคเด้
บอก
มาอยู่
อค่ะ
แกเขาว่าถึงโยกมาดอกนะ
ค่ะ วันนี้แม่หมูก็สิได้พามาตามหาแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ว่า ที่กระจายแล้วกูถือเรียกแล้วว่า
อยู่ที่บ้านคุณแม่ใบฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ
อีหลีเลยว่าจะถือ
มื้อนี้ก็ได้มานำกันสามช่องเนาะค่ะ
คือเก่าครับเอาเป็นแนวทาง
มีช่องแม่หมูช่องพี่ดอลล่าร์แล้วก็ช่องบ่าวเฒ่าเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่า
ค่ะ
เราก็บ่ได้หวัง
เขาออกมาเขาก็ยังว่าถือเนาะ
ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วแม่หมูก็ฝากกดไลค์กด
จะได้
เราก็บ่ได้หวังว่ามันจะถูกทุกๆครั้ง
แชร์กดติดตาม
แม่
ครับมันก็ถูกประมาณแต่ก็บ่ถึง
แล้ว
เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่หมูได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆ
เนาะ
หลาย
ไปนำในเด้
เอามาจังไดมาหลายมาหลายคนที่เรา
อค่ะ ค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาด
ที่ก็เป็น
คลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆจากทางช่องแม่หมูเนาะค่ะเนาะ
เจ้าฝันว่ารถเจ้าล้มแบบ ที่มันก็ล้มได้แหละ คนบ่ได้เจ็บเป็นหยังเด้อ
ค่ะ มื้อนี้ก็สิได้พามาตามหา แนวทางความฝันเนาะค่ะเนาะค่ะ
เสียมาถือก็ถือบ่ถือ
เข้ามาแล้วก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ
เอาบอกว่ามันหลายเรื่องมันจำนั้นเนาะ
ว่า งวดวันที่ 30 ธันวาคม
บ่ได้ว่าคือของอาจารย์ใช้ได้
64 นี้ คุณแม่ใบเพิ่นใส่แนวทางโตใดเนาะค่ะเนาะ
อาจารย์เมื่อวานว่า
ค่ะ เข้ามารับ
เจ้ามักตัวใดมันก็นะก็มักนาลา
ชมพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่างวดนี้มักอันนั้นนะ
มักตัวใด
มักน้ำบ่9119ฝันว่ารถคันอยู่ในเฮียนมันเขาขี่ไปแล้ว
อืม
191แหม ผ้าล่มแหม
อ๋อ ฝันเกี่ยวรถน่ะบ่ครับ
รถคัน191เด้
ครับ
1191รถ
รถยังแม่รถมอเตอร์ไซค์บ่ครับผม
มอไซค์ อย่าเลยซื้อ 1991ไว้อันที่ซื้ออยู่นี่
ครับ
ครับ
อันน่ะบ่ได้ซื้อเลขตัวใดเลย เอาคือขี่รถคันนี้เนาะบัดนี้นี่คันมันบ่งวดนี้ก็สิตามจังซี่แหม
ครับผม
มันยาม
ครับ
ต้องตามมัน
มันมักมานำก้นเนาะตัวเลขของคุณแม่น่ะ
เห็นบ่38ยายซื้อหลายทั้งล่างทั้งบนบ่
ครับ
มาออกงวดว่าหั่น
อืมแม่นๆครับผม
แล้วกูแจกเขาก็น่าว่าก็ ยกเกียร์เด้อละชูว่าซั่นดอกแจกเขา รอบนั้นจะออกน้ำก้นคือกันเรียกอีหยังคือเป็นซั่นย้านคนรวยบ่ เนาะ
<laughs>
บัดเฮามาหากันสิมันบ่ออกแหม
แม่นอยู่
ครับ
บัดมันมาออกน้ำก้นแหม บัดนี้ฝันมาได้ขี่รถคันนั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าไปล้มอยู่ไสแต่ว่ามันล้มเอ้า
ครับ
ซื้อง่ายตัวนี้11กับ99โอ้อัน91อะเนาะ
ครับ
1191เนาะเลข
โอ้สี่ตัวนี้1191เนาะแม่
ท้ายมัน ซื้อแม่นบัดนี้เขาเลยว่าเลข91มันอันนี้เอามาจากไสอีกก็ว่าซั่นแหล้วเนาะ ไปซื้อก่อนหมู่เด้อดอก
อืม
ครับ
อืม
อาจารย์ อยู่รถกูเนาะกูฝันกูก็ไปซื้อลงไว้เอาว่าของเจ้าลงก่อนหมู่ว่าแต่แล้วแล้วมันมาฝันมาก็ไปซื้อรถแล้ว
อืม
ลงไว้ บัดนี้เขาเลยว่ามันอ่านดียายก็ได้แต่เจ้าแล้วว่าคันมันออกไปซั่น เพราะว่าเลขเขาเจ้ามา191คือกันมานะ
อ
มันคือืเขาคักแถวบัดนี้เนาะ
ม
อันเลขเขาเลขเขาเจ้าเลขดังที่ออกว่าหลังเฮา เลขดังเขาเจ้า
อืม สิบ่ออกอยู่บ่
บัดนี้ อีนางนี้เลยว่าเจ้าเบิ่งคลิปบ่พะนะยายฝันแม่นแม่มันเข้ากับเลขเจ้าพะนะเจ้าเลยบ่ซื้อไว้ก่อนหมู่พะนะว่า
อืม อืม
แม่นแม่นอีหลีติว่าซั่นน่ะของยายอันที่ว่าฝันแม่นๆแหม
อืม
เอ้ากูบ่ได้เบิ่งว่าของยายฝันแม่นเด้อกูเบิ่งมอไซค์กูซั่นดอก1191นั่นดอก
อันนั้นก็ยายฝันแม่นอันนี้ก็แม่ใบฝันแม่นคือกันล่ะเนาะค่ะเนาะ
มัน
<laughs> อืม
บ่ให้เฮาถูกแล้วมันด่าถูกแค่ผู้เดียว
ครับ
อืม
แค่แน่มันได้3-4งวดแล้วเนาะ4งวดนี่ล่ะ4งวด
อืม
ครับ
ว่าหั่นล่ะ งวดละ
อืม
ฝันไปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นี่บ่แม่งวดนี่
หมื่น เอองวดนี้มอไซค์เจ้าของเขาขี่ไปตัดผมฟรีแล้วไปแต่ไปตัดผมฟรี
<chuckles>
<laughs> ตัดผมฟรีมื้อนี้
ครับ
อืม
เขาขี่ไปตัดผมฟรีละ1191แม่นรถยาย
ครับ
1191
ครับ1191นะครับเนาะ
ของเขาก็เลยว่ามาเลขยายนั่นก็มาคือถือกับรถเจ้าติพะนะก็งง
191ก็เลขงามอยู่ดีครับผม
นี่อันละยายซื้อไว้อยู่ก็ซื้อเทื่อละ5ตัวแหม
ครับ
มันซื้อหลายเด้เฮาบ่มีเงินเนาะ
อืม
ครับ
บ่คือแม่
พอได้ฟังเนาะอืม
<laughs> เฮาหาโตหาโตอยู่นี่ล่ะ
ครับ
บ่ได้คืนมาแล้วกำไรเทื่อละ5 โอ้5,000 6,000จั่งซี้ก็เอาตั่ว
ครับแม่
แต่เราสิไปสร้างหยังเนาะ
ครับ
นั่งแต่อยู่เรือนซื่อๆนั่นน่ะ
แม่นครับผม
ค่ะ
บ่ออกก็สร้างงวดรุ่นไปซื้ออีกซั้นล่ะรถมอไซค์เจ้าของซื่อหั้นน่ะ
<laughs> อืม อืม
มันบ่ได้ว่าหาก็ฝันไปหาปลาคักเนาะมึงบ่ต้องถือข้างล่างข้างบนหาบคักอุบาทว์เว้ย
ครับ
อืม
แล้วแม่มักตัวใดนะครับงวดนี้ครับผมในใจมีตัวมักบ่ครับงวดเนี่ย
มันแต่91นี่แหล้วของเจ้าของหั้นแหล้วเออมักขอ้งเจ้าของเนาะ
มัก 91 โอ ครับ
บัดเขาเลยว่ามาเรียกเขาเจ้ามาหลายจะบ่อั้นมันมาจากไสล่ะก็ว่าซั่นล่ะเนาะไม่ว่าก็สร้างกูซื้อก่อนหมู่หั่นดอกซื้อแต่เลขออกแล้วพุ่นเนาะมันซื้อตายตั้งหัวปีแต่เขาว่าโอ้ยกูย้านมันอั้นดอกเลขกู เลขอยู่รถกูแม่1191ว่าซั่นเนาะ อันก็เลยว่าเลขดังได้ย้ายบ้านมาแล้วหั้นนะมันถือกับเลขเจ้าหั้นนะเออก็สร้างแล้วกูซื้อไว้แล้วหาตัวหั่นละ
ครับ
<chuckles>
มีหาตัว
พอได้ฟังเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
ก็เลยว่าซื้อมาซื้ออัน11ว่ามันสิออกบ่ล่ะ11หั่นดอก คือกันกับ10แล้ว10หลอนมาหลอนจักเที่ยบ่ซั่นดอก11ก็บ่มาเนาะ
อือฮึ
ครับแม่นครับ
ก็บ่ซื้อแม่มันดอกซื้อง่ายก็สร้างเด้ซั่นดอก
ครับ <chuckles>
มันบ่มา10มื้อนี้ก็มา11ก็บ่มาเลขมันแต่9กับ7หมดปี
ครับ
8มื้อนี้เนาะ
แม่นแม่แม่น
มาคักอีหลี
เจ็ดเพิ่งหลุดไปแค่งวดสองงวดเท่านี้แม่
แม่น
ครับ
มันมา8ล่าง8บนอยู่นี่แหมหาล่างหาบนอยู่นี่
ครับ <chuckles> มันสิ
อืม
ว่าเพิ่น
บ่มาอีกบ่ครับคุณแม่
ฮะ
ไอ้พวก7พวก5พวก8เนี่ย
จุมนี่ติ
ครับ
อันนั้นมาบ่เซาเนาะ
ครับ
สิบ่มา7บ่มื้อคืนอีนางนี่ล่ะอีนางหลาล้านมันว่ายายเอาเลขกูเสี่ยงให้แหน่ว่านะ
ครับ
มันเลยเรียก51 5115มาเสี่ยงให้มันเนาะขึ้นมันพาเนาะ จังได๋ว่าไปสิเบ็ดมันเขาเบ็ดหลังเดียว อันยักษ์ใส่สิว่า จักสิเอาหลังใดสิ
ครับ
บัดหาดวงที่สิมันมีได้ดวงเดียวไปสิได้ปลาคอตัวเดียวซ้ำนี่ล่ะ ว่าสิย้อนลงไปอีก หาเบ็ดอีหยังก็บ่มีโอ้ยมันมีตัวเดียวเด้อเลขมึงซั่นดอก
ครับ
มันมีก็สิมีหนึ่งเด้อก็ว่าซั่นแหละเดี๋ยวค่อยบอกเจ้าของเนาะ
<laughs> ครับเว้าแต่เลขเจ้าของเนาะ
ครับ
ย่ามันว่าเสียง15 51มันว่า
ครับแม่
มันมีอันเบ็ดมันก็สิต้องเป็นหนึ่งตัวเนาะมันสิ
อืม
มีได้ปลาคอตัวเดียว
ปลากะเก้า กะเข้ากับเลขความฝันอยู่นี่แม่ปลาเจ็ดบ่แม่
ปลาเป็นเจ็ด ฮะ ปลาเป็นเจ็ด
ปลาเป็นเจ็ด
แต่งูก็ยังเป็นเจ็ดเนาะ
ครับ
กบ
คันปลาดุกจังเป็นแปดเนาะ
แมน
อืม
ดูแปด
ปลาดุกเป็นแปดเพราะว่าอันมันมีเจ็ด
อีหลี เออมันบ่มีเจ็ด
ปลาดุกบ่มีเกล็ดโอ
เออ
แม่น
้ถ้าปลาอื่นนี่เป็นเจ็ดอยู่
แม่น
แม่น
ปลาดุกบ่มีเกล็ดเป็นแปด
แมน บ่
เป็นแปด
โอ
ปลาเข็งมันนี่ก็เจ็ด
้
แม่นปลาซิวก็เจ็ด
ครับ
แมนอันนี้จะปลาดุกปลาไหลนี่สิมันสิเป็นแปด
ครับ
ปลาไหล
มันบ่มีอันนี้
ปลาไหลบ่แมันมีเจ็ดอยู่
อืม
บ่มีเด้อโอ้
ไว้เป็นบ้าติ
จะประมาณ 17แม่จะประมาณ17 71 บ่แม่
จักว่าเว้ากันอยู่เด้อค่ะมันสิบ่มา
ครับ
อืม
17บ่นางหั่นดอก
อืม
เพราะว่าได้ปลาคอตัวหนึ่งอยู่กับเบ็ดหลังเดียวหนึ่งหั่นดอก มันยักใส่หลายอยู่แต่มันได้สิดวงเดียวหนึ่งแหมเลยบอกมันว่าเลขมึง15 51มันสิมาบ่ล่ะหั่นดอก ได้ปลาคอตัวหนึ่งก็สิบ่เป็นเจ็ดบ่กับหนึ่งบ่หั่นดอก แต่ก่อนซุมเบ็ดคันเดียวเป็นหนึ่งเด้อบอกกับมันนะ ว่าคือซื้อหลายแท้ยายว่านะเอาไปผ่อนลงหั่นดอก บอกกับมันนะ มันว่าเสี่ยงให้แหน่ก็เลยเอามาเสี่ยงมันพาให้มัน บ่เข้าดอกเลขมึงกันเข้าก็สิเข้าหนึ่งก็ว่าซั่นแหล้วเนาะของมักหนึ่งเก้าเตะสักตัวเจ้าของ
<laughs>
<laughs>
หามันสิมีบ่เห็นได้ว่ามันได้ปลาตัว
เว้าแต่เลขเจ้าของ
ครับ
หนึ่งเนาะปลามันต้องเป็นเจ็ดคันสิเป็นก็เป็นเจ็ดหนึ่งบ่
ครับ ครับ
เอ้าใช่ล่ะ
งวดนี้อาจารย์เพิ่นให้ไปแม่
หายแล้วนี่นี่บ่ทันถิ่มอยู่
อืม
แต่
อาจารย์ทั้งใดก่อนครับแม่
อยู่วัดนี่ล่ะ
อาจารย์อยู่วัด
โอ้ยถิ่มไปใช้บ่ถิ่ม
โอ้
เพิ่นเน้นให้บ่รึจั่งใด
แล้วเลขเรา บ่เน้นบ่เน้น
บ่เน้นเพิ่นให้คือแสดงว่าเพิ่นให้หลายตัว
บ่หลาย
อืม
นี่ของเพิ่น
อืม
อันนี้ของอาจารย์ไสว่านนี่นี่
อืม
อ๋อครับผม
นี่ ของเพิ่นยังมีอยู่นี่เห็นบ่71
ของปู่ใหญ่ชัยวาน
โอ้
นี่ของอันอยู่วัดกูน
อืมอือๆ
อันซื้อน้ำแหน่พะนะมักตัวใดอยู่นี่เนาะ
อืม
มักตัวเดียวนี่ก็ว่าซั่นแหล้วซี้ซะนี่
อืม
นี่ว่าของหันเห็นบ่ข่อยมักนั่นเห็นบ่35 35 35ก็ว่า
อืม
บอกกับเพิ่นนะ
บัดนี้ งวดนี้แม่มั่นใจตัวใด
นะ
แม่มั่นใจตัว
เอ้ยมันใจเก่าหนึ่งแล้วบ่ออกก็สิซื้อแจกเขาคือเขาเด้อสาวเลขบ่หลายตัว
โอ้
มักตัวที่ฝันเลยมันว่าแม่
ตัวที่ฝันนะ
เอาแม่เพิ่นก็ย้ำให้เลยเด้อครับผม
นี่เด้
อืม
มักตัวเดียว
แม่เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เนาะแม่
ซื้อก่อนหมู่เนาะเขาอีเจ้ามือจะว่า มันก็ออกเมื่อวานนี่ทันจ่ายเงินเขาอยู่พุ่นน่ะ
ครับแม่
อืม
หาเส้นใบไว้
ไอ้ที่แม่ฝันนี่คือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไปล้มบ่แม่
เออขี่ไปมันตั้งล่มเด้บ่ได้ชนไผมันตั้งล่ม
อ่า โอ้ครับผม
จ้ะ
เอ้ามาใส่คันนี้จอนเจียวอีกแล้วว่าซั่นน่ะ
ค่ะสำหรับแนวทางความฝันของคุณแม่ใบฝันแม่นเนาะค่ะเนาะในวันที่30ธันวาคม64เนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ฝันว่าได้ขี่รถเนาะค่ะเนาะทะเบียนรถเพิ่นก็คือ119เนาะค่ะเนาะคันตัดสองตัวก็คือ19เนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นก็มั่นใจใน19เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ คุณแม่ใบเพิ่นก็ได้ แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะสำหรับตัวเลขสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ มันเป็น แนวทางความฝันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมค่ะสำหรับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ คงสิมีแค่นี้เนาะค่ะเนาะค่ะ แม่หมูก็ขอขอบพระคุณเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมคลิปแม่หมูเนาะค่ะเนาะแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำร่ำรวยๆเด้อค่ะ ถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่ 30 ธันวาคม 64 เนาะค่ะโศกๆมันๆใส่ปีใหม่เด้อค่ะ ค่ะ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะเด้อพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ